งานไซต์นี้อยู่ที่อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท จะเป็นชุดบ้านสวนนะคะ อยู่กลางท้องทุ่งนา อยู่ท้ายหมู่บ้าน ปัญหาของบ้านหลังนี้ก็คือไกลสายส่งนะคะ สายไฟฟ้ายังไม่ถึง เพราะว่าอยู่ท้ายสุดของหมู่บ้าน ก็เลยจำเป็นต้องผลิตไฟฟ้าใช้เองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ้าของบ้านก็ request เป็นชุด Off Grid Hybrid นะคะ ก็คือผลิตไฟฟ้าใช้เองเลย อันนี้จะเป็นชุด หกพัน วัตต์ แบตเตอรี่ลิเธียม สิบ กิโลวัตต์อาว บ้านหลังนี้ก็สามารถใช้ไฟฟ้าได้อย่างยาวๆถึงเช้าแบบสบายๆนะคะ งานติดตั้งเราจะรับประกัน สอง ปี อินเวอร์เตอร์รับประกัน สอง ปี แล้วก็แบตเตอรี่รับประกันอีก เจ็ด ปี อันนี้แบบลูกค้ายิ้มได้ happy มากนะคะ ถ้าใครมีบ้านเป็นบ้านสวนมินิมอลอยู่กลางไร่กลางสวนแล้ว หมดปัญหาเรื่องการไม่มีไฟฟ้าใช้ ลองหันมาใช้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ดูนะคะ happy แน่นอนค่ะ